สวัสดีค่ะหมอไก่ให้โชคต้องขออภัยทุกๆท่านนะคะกับเลขเด็ดลาวงวดวันพุธที่ 11 มกราคมที่ผ่านมาเลขไม่เข้าแต่ก็จะพยายามคำนวณนะคะให้แม่นยำที่สุดสำหรับเลขเด็ดลาวงวดนี้นะคะตรงกับวันศุกร์ที่ 13 มกราคม 2566 ให้เลขเด่น 72089 จับคู่ 3 ตัวเด่น 720 728 729 208 209 089 087 897 892 และ 970 จับคู่ 2 ตัวเด่นบนล่าง 72 70 78 79 20 28 29 08 09 และ 89สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อคุณนั้นจะมาจากทะเบียนรถ รถที่คุณนั่งเป็นประจำหรือรถที่เป็นชื่อคุณ ถ้ามีหลายคันคันที่ถูกเฉี่ยวชนและกำลังเข้าซ่อมคือสื่อของคุณนะคะ และนอกจากนี้2ตัวท้าย2ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณจะติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อของคนวันอาทิตย์ค่ะ เสริมดวงด้านโชคลาภนะคะคนวันอาทิตย์ทำบุญลงศพทำบุญกับมูลนิธิร่วมกตัญญูหรือปอเต็กตึงเลขสลิป4ตัวท้ายอาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 17254ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อคนนั้นจะมาจากเลขธูปนะคะธูปตาไข่ถ้ามีนะคะหรือเลขรถประจำองค์กุมารกุมารที่คุณบูชาอยู่ถ้ามีเลขรถนะคะเลขชุดนั้นอาจเป็นสื่อกับคุณหรือวันเสี่ยงโชคเดินทางไปไหนไปไหนเห็นทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุนะคะหรือถ้าดูข่าวเขาเสนอเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางรถเห็นเลขทะเบียนลองเสี่ยงดูค่ะเลขชุดนั้นอาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณเสริมดวงด้านโชคลาภนะคะของคนวันจันทร์นะคะทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพทำบุญกับมูลนิธิเกี่ยวกับคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิตนะคะหรือทำบุญกับโรงพยาบาลก็ได้เลขสลิป4ตัวท้ายอาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 01638ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อคุณนั้นจะมาจากความฝันช่วงนี้คนวันอังคารจะฝันแม่นฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้นฝันถึงรถฝันถึงบ้านฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลยนะคะและนอกจากนี้นะคะคนวันอังคารเลขเงินรวมบุญสลิปเงินทำบุญต่างๆช่วงนี้นะคะทำบุญกับวัดทำบุญกับโรงพยาบาลทำบุญกับมูลนิธิต่างๆเลขสลิป4ตัวท้ายก็อาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณนะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันอังคาร 18592 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันสื่อคุณนั้นจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้อง ก่อนซื้อก่อนเสี่ยงอุทิศบุญหรือทำบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนะคะและนอกจากนี้หากคุณมีบูชาพระราหูเลขล็อตเลขเหรียญเลขเซียมซีจากพระราหูก็เป็นสื่อนำโชคให้กับคุณเสริมดวงด้านโชคลาภของคนพุธกลางวันทำบุญกับคนแก่บ้านพักคนชราบ้านพักบางแคหรือทำบุญกับคนพิการคนพิการแขนขาคนพิการดวงตาเลขสลิป4ตัวท้ายนะที่คุณโอนเงินทำบุญไปคือสื่อนำโชคของคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง91528ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนสื่อของคุณนั้นจะมาจากอายุแม่อายุเต็มอายุย่างพ.ศ.เกิดวันที่เกิดของแม่หรือถ้าท่านไม่อยู่และอายุสุดท้ายของท่าน อย่าลืมนะคะหมั่นทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยและนอกจากนี้นะคะช่วงนี้ถ้าไปโรงพยาบาลนะคะเลขที่บัตรคิวรอหมอหรือรอรับยาหรือถ้าไปธนาคารเลขที่บัตรคิวธนาคารคือสื่อนำโชคของคุณค่ะเสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันพุธกลางคืนทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลอยู่ใกล้บ้านคุณโรงพยาบาลสงฆ์โรงพยาบาลทหารผ่านศึกเลขสลิป4ตัวท้ายอาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวง32086ท่านที่เกิดในวันพฤหัสสื่อนำโชคคุณจะมาจากลูกหลานเด็กเล็กๆ2 ขวบ 3 ขวบที่กำลังพูดกำลังซนถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้และนอกจากนี้4ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อนำโชคให้กับคนวันพฤหัสนะคะเสริมดวงด้านโชคลาภทำบุญกับมูลนิธิเด็กบ้านเด็กธรรมรักษ์หรือโรงพยาบาลเด็กเลขสลิป4ตัวท้ายอาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวง19438ท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะสื่อนำโชคคุณจะมาจากอายุของคนที่คุณรักนะคะไม่ว่าจะเป็นอายุของคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาหรือลูกหลานวันเสี่ยงโชคถ้ามีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แจ้งมา2ตัวท้าย3ตัวท้ายก่อนจุดหลังจุดทศนิยมจำนวนเงินที่คุณชำระอาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง61289ท่านที่เกิดในวันเสาร์สื่อนำโชคนั้นของคุณจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องที่คุณพักอาศัยอยู่เป็นประจำและนอกจากนี้นะคะหากคุณได้เลขจากผู้หญิงผมยาวได้เลขจากแม่นางไม้แม่ตะเคียนหรือแม่สำเภาทองอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเลขชุดนั้นอาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณนะคะเลขเด่นเสริมดวงคนวันเสาร์21059อย่าลืมนะคะเวลาซื้อ9ก็ต้องซื้อ6ซื้อ6ก็ต้องซื้อ9ด้วยนะคะ